ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางของน้องเบลเนาะค่ะที่ว่าเขาบนเขาล่างเนาะค่ะ แอดก็ได้มาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ไปรับฟังจากน้องเบลเลยค่ะว่าสิได้แนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับฟังเลยค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะไป คุยกับน้องเบลก็พบ มาชมบรรยากาศรอบสถานที่ปฏิบัติธรรมก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะแอดก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ มาหาน้องเบลเนาะค่ะน้องเบลก็เขาบนเขาล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ก่อนจะไปคุยกับน้องเบลก็มา ชมบรรยากาศรอบสถานที่ปฏิบัติธรรมก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะไปรับ ชม รับฟังจากน้องเบลเลยเนาะค่ะว่าสิได้ตัวแนวทางฝากพี่น้อง ค่ะมารับ ฟังจากน้องเบลเลยค่ะตามแอดมาฟังเลยค่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยังบ่ออกออกสองแปดแล้ว
ครับ
สองแปดกับห้าแปด
อืม
วันนี้ยัง ยังบ่ทันได้
งวดนี้ยังบ่ทันได้บายจังได
ยังบ่ทันได้มี
อืม
โตมัก
อาจารย์ต้อมยังบ่มักนะครับ แต่ว่าบัดนี้ เมื่อใดพอสิให้ความชัดเจนด้านตัวเลขแนวทางเฮาเฮาได้เนาะอาจารย์ต้อม
ต้องถามน้องบิว
เนาะ
เพราะว่าผมมัน บ่ค่อยปล่อยแล้ว
ครับผม
ให้น้องบิวปล่อยเอา
โอ้โดยส่วนมากก็เป็นน้องเบลเป็นผู้ อ่า
ให้ผู้ปล่อยเลข
ดูแลในส่วนตัวเลข
แม่น
วันต่อไปโอ้ยเว้าจัดเป็นสัดส่วนเลยตัวนี้ดูแลว่าซั่นอะแต่ว่าเป็นหยัง อืม ตอนนี้ก็หันมาตั้งกี่เนาะจังหน่อยอ่ะสวัสดีครับน้องเบลครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านี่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 ก็คือน้องเบลนะครับฉายาน้องเบลสามตัวแตกนะครับถือต่อกันมาจากงวดแล้วน้องเบล
ครับสวัสดีครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองว่ะ
สิบเอ็ดสิบสองเลยบ่
ครับ แม่นครับ
โอ้ฟังสิบเอ็ดสิบสองเหรอคือจัง คือจังพิซซ่าค่ายหนึ่งอยู่เว้ยเนาะ
สิบเอ็ดสิบสอง
เนาะแต่ว่า
สิบสองงวดนี่แหละ
ประเด็นนี่คือ งวดวังหนึ่งนี่เนาะ
ครับ
งวดวังหนึ่งนี่ได้มาจากไหนสำหรับตัวเลขไอ้แตกสามสามตัวแตกนี่ได้มาจากไหนน้องเบล
เลขมัก
ตัวเลขได้มา เลขมากคือซื้อบ่
ครับ มักห้า
อืมบ่บ่ได้เชียงถูกเชียงหยังใดๆทั้งสิ้นเป็นมีความรู้สึกขึ้นมาคือว่ามักนี่
บ่ครับบ่ แม่นครับ
อืม
มักมักเลขห้า ก็เลยหาตัวใส่ให้เพิ่นก็เลยเอาสองแปดห้าใส่ให้เพิ่น
โอ้
ครับ
เปลี่ยนสั้น
ครับ
ทุกงวดก็เปลี่ยนจังซี่บ่น้องเบล
ทุกงวดอ่าที่ผ่านมาเป็นเลขธูปแน่เลขฝันแน่ครับ
อืม
แล้วก็มางวดที่แล้วเป็นเลขมักครับ
เป็นเลขมาก
ครับ ก็ส่วนมากมันก็สิเข้าเลขธูป
ส่วนมากก็จะเข้าเลขทูปเนาะ
ครับ เลขธูปแล้วก็มา หลังๆมาก็เป็นเลขฝัน
อืม
ครับ
เห็นเบิกทรัพย์บอกว่าฉายาจุดเป็นออกผู้นี้
<laughs>
เบิกทรัพย์ว่าถ้าจุดต้องออกว่าสันว่า
ครับ
แม่นอีหลีสิบสองงวดสิบเอ็ดสิบสองงวดมานี่ก็ยังบ่พลาดสำหรับเลข
ก็คือว่า
ธูปของน้องเบล
แตกสามตัวตรงนี้ สามงวด
สามตัวตรงสามงวดเลยบ่แตกสามตัวอันบ่นี่
ครับ แม่นครับคืองวดนั้นก็คือบวงสรวงขึ้นเศียรปู่องค์ปู่นี่
ครับองค์ปู่ด้านหลังเฮานี่เนาะที่ผมไปถ่ายเมื่อนึงนั่นบ่
แม่นครับ องค์เศียรปู่นี่คือบวงสรวงจุดธูป
ครับ
ก็คือธูปนั่นก็คือสามเจ็ดสอง
อืม
ครับที่มันออกสามเจ็ดสองตรงๆครับผม
ครับครับครับสามเจ็ดสอง
ก็ได้งวดนั้นล่ะตรงๆ
อืม
แล้วก็มาอีกงวดนึงที่ออก สามเจ็ด
ครับ
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ครับ
ก็คือเลขฝัน เลขฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชของ อ่าพระ เพิ่นบวช
ครับ
แล้วก็รู้จักกับเพิ่น ว่าอ่าได้ไปร่วมงานบวชก็เลยถามพศเกิดเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นพศสามเจ็ด ก็เลยหาตัวใส่
ครับ
ก็เลยเอาศูนย์ใส่ งวดนั้นก็แตก
ครับ
ศูนย์สามเจ็ด ก็มา
แต่ว่านอกแต่ว่านอกเหนือจากนั้นมากับมาถึงสองโตเนาะโดยโดยส่วนมากที่ถึงสองโตลังเทือกับโตครับลังเทือโตตรง
ครับผม ครับ แม่นครับ
หรือว่าโตตรงทั้งหมดเลย
ครับ ก็มีงวดที่แล้วก็ให้สองแปดห้าก็ ออกให้โตนั่นก็ออกบนออกล่างนะครับ
อืม
ถ้าตัดเลน
อ่ะก็ชัดเจนนะครับน้องเบลก็ บอกที่ไปที่มาของน้องเบลสิบเก้างวดนี่โอ้ยสิบเอ็ดงวดสิบสองงวดนี่นะครับน้องเบลก็บอก
ครับสิบสองงวดนี้
แล้วงวด
ฮะ
สิบสองงวดนี้
สิบสองงวดนี่
ครับ
โอ้สิบสองงวดที่ออกว่างหนึ่งกันบ่
สิบสองงวดสี่ฮอดนี่ครับ
สิบ โอ้สิบสองงวดที่ฮอดถึงแล้วสิบเอ็ดงวด
<laughs> ครับ
อืมอ่ะ บ้านนี้เฮาสิมาถามว่างวดนี้น้องเบลมีแนวทางฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปบัดนี้ สำหรับงวดนี้ดิสำหรับงวดวันที่สิบหกสิฮอดนี่
ครับ สำหรับงวดสีฮอดนี้ ก็ มักหาอีกคือเก่า
อันนี้เอาเว้าเรื่องเลขมากก็เนาะ
แม่นครับ
เลขมากมากหา
แม่นครับมักหา
อืม
มักหาอีกคือเก่า
ครับ
ครับ
เม็ดเดียว
ก็สิหาตัวใส่ก็สิว่า เก้าห้า หกห้า
เก้าห้าหกห้า
ครับ เพราะอยู่นี่ ถ้าเว้าว่า เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
ถ้าบอกเขาเจ้าไปเขาเจ้าสิซื้อกันไว้จั่งซี้ เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
อืม ครับ
ผู้ใดซื้อเป็นก็คือได้ ก็คือบอกแนวทางไปจั่งซี้ครับ
เมื่อวานมันถือหกแสน
โอ้เมื่อวานมีคนถือเป็นหกแสนเลย
โทรมา
โทรมาบาง
โทรมาบอกซื่อๆ
โทรมาบอกซื่อ
ครับ โทรบอกซื้อบ่
บางคน
เออ
บางคนบอกว่า เอ้าน้องเบลถูกเลขนำร้อยใบว่าซั่น
อ่า
ถูกเลขนำน้องเบลร้อยใบโทรมาบอกซื่อ
โทรบอกซื้อ
ครับ
สวัสดีครับตัวเดียวเนี่ยนี่
ครับ
<laughs>
อ้าวก็ว่าเป็นหยัง
ครับ
อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ขอแจ้งไปเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีโชคมีชัย
ครับ
ร่วมกับน้องเบลอ่าทั้งสถานปฏิบัติธรรมเพิ่นก็ยังขาดเหลืออีกหลายอย่างขาดจตุปัจจัยที่สิเฮ็ดที่สร้างในส่วนหลายๆอย่าง
ครับ
หลายอย่าง
หลายๆเนี่ยว่าพญานาคยังบ่ทันมีเกศนะวันต่อไป
องค์ย่า
เดียวองค์ย่า
องค์ย่าพร้อมบ่
เหลือองค์ย่าครับ
อืม
เหลือองค์ย่านี่เหลือสี
องค์ย่าเหลือสี
ครับเกศก็ยังไม่ได้ทำ
โอ้
เกศก็ปัจจัยอ่าพวกน้ำยาเพื่อรอเกศยาครับผม
โอ้ ครับ อืม
แล้วก็เป็นอ่าศาลา
ครับผม
ศาลายังภายในมุง
ครับ
ครับ
ศาลาก็ยังบ่ทันได้มุง
ครับ
องค์ย่ายังบ่แล้ว แต่ส่วนองค์ปู่แล้วแล้ว
องค์ปู่แล้วแล้วครับ
เออ
ปูแล้วแล้วเหลือแต่องค์ย่าย่าเหลือเฮ็ดเกล็ดเฮ็ดเกล็ดเฮ็ดหาง แล้วก็เฮ็ดอ่าโขดหินเพิ่นแล้วก็พ่นสี
ครับผม
สีประมาณหมื่นกว่าบาท
เอา โอ้สีประมาณหมื่นกว่าบาทกับกับบ่หลายเนาะกับบ่หลาย เอากับฝากฮอดฝากถึงเลยเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซีที่
ฝากเสื้อนำแหน่นะ
ฝากจังไหนครับ
ผู้ใดอยากได้เสื้อจองเสื้อ
โอ้เสือสายบุญบ่ครับ
แม่น
แม่น
หรือจังไหน
คือเสื้อนี่
ใส่ละเอามาเบิ่งในเปียง
เสื้อโชคเสื้อลาภเสื้อโลโก้
ของ
สถานถ้ำเฮานี่
ของสถานธรรม
โอ้เสือสถานถ้ำครับพ่อพี่น้องนี่ครับนี่ครับ
พุทธภิเษกอธิษฐานจิตครูบาอาจารย์
อืม บูชาจังไหนล่ะครับ เสือนี่บูชาไปใส่นี่คือจังไหน
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้านะครับเป็นเสื้อสถานปฏิบัติธรรมเรา
ครับผม
รวมส่งกะสองร้อยเท่าไหร่สอง
นี่แหละเนาะ
สองร้อยห้า
ร้อยแปดห้าสิบแปดบาท
สถานปฏิบัติธรรม
ปู่ผ้าขาวนาคราช
อ่า ผ้าขาวนาคราชนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
อันนี้คือเฮ็ดขึ้นมาเพื่อแบบว่าหาทุนเพื่อเฮ็ดหลังคานี่แหละครับ
โอ
ครับผม
้เพราะฉะนั้นก็ผู้ใดบูชานี่ก็ซ้ำเฮาได้ร่วมเฮ็ดสร้างส่วนนี้น้ำกันเนาะอันนี้บ่แม่นขายเสือเด้ครับบ่แม่นแต่ว่าก็คือบูชาเสือไปจตุปัจจัยส่วนนี้นี่เฮาก็มาเฮ็ดมาสร้างส่วนนี้ก็ถือว่าได้บุญร่วมกันเนาะ
แม่นแม่นครับ ครับ ครับ แม่นแม่น ได้บุญร่วมกันครับ
อืมนี่ชัดเจนดีครับ ชัดเจนดีมากครับ
ได้ต้นต้นทรงทรงทรงทุนเพิ่น
ครับ
ทรงทุนบริษัทเพิ่นเฮ็ด
ครับผม
แต่ว่าอันกำไรมันมันสิได้มาเฮ็ดหลังคา
ร้อยเก้าเก้า
ครับ
แล้ววันนี้ผู้ที่สั่งจองเสือผู้อยากได้เสือในส่วนนี้ที่เฮ็ดจังไดบัด
ติดต่อน้องเบล
ติดต่อน้องเบลเลย
ครับผม
ผมสามารถลงเบอร์โทรได้ไหม
ได้ครับ
ได้
โอ้สามารถลงเบอร์โทรได้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับพ่อพี่น้องที่สนใจให้ว่า
ครับ
สนใจเสือบอกเฮ้ยสนใจเอาง่ายๆว่ามันแนวเดียวกันนั่นแหละหมายถึงว่าคันเฮา อ่าอยากได้เสือก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดบุญร่วมสร้างน้ำเพิ่นอ่านะมันเป็นอย่างเดียวกัน
แม่น
เอิ่น
ก็ผมก็เลย
เพิ่นนั่น
บ่เว้าแยกแยะว่าเป็นอะไรอะไรซะให้ว่าบูชาเสือน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำเพิ่นเนี่ย
อธิษฐานจิตใส่เบิ่ง
ครับ อ๋อกัด
ครูบาอาจารย์เพิ่น อธิษฐานจิตใส่
โอ้เสือนี่มีการปลุกเสกพร้อมตัวนี้โอ
แม่น
้ เสือนี่มีการปลุกเสกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมจะให้เบิ่งใกล้ๆเสือมีการปลุกเสกครูบาอาจารย์ปลุกเสกอย่างดีจอคือมืดแถวนั้นบัด อ๋อนี่ครับ
เห็นบ่
นี่ครับ
อ่า
ที่อาจารย์ทายไว้นี่ก็คือ เป็นพิธีปลุกเสกเด้อพี่น้องเด้อปลุกเสกเสื้อเสื้อที่พ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปนุ่งให้เป็นสิริมงคลครับเจ้าของนี่ละอ่าผู้ใดนุ่งแล้วสิได้โชคได้ลาภว่าซั่น
อ่า
อาจารย์ต้อมเราว่า
นะโมโพธิสัตโต
จะได้โชคได้ชัย
นะโมพุทธายะ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นนะชาลิติมหาลาภมหานิยม
ครับผม อืม
เป็นอธิษฐานจิตใส่อธิษฐานจิตหลายองค์หลายรูป
ครับผม
แต่ว่าเอาเอาขออนุญาตเพิ่นรูป
ครับสวัสดีครับ
เอาครูบาอาจารย์รูปเดียว
ครับผม
ลง เพิ่นก็ได้เด้ล่ะ
อ๋อ เอ่อ
ว่านพระเจ้าบูชาไป
ค่ารายวันบ่ครับ
ครับผม
พระเจ้าก็ได้โชคได้ลาภ
ครับ รายวันสิได้สองสองหกเนาะ
หนึ่งก็เป็นรูปของหลวงปู่ทวดสองก็เป็นรูปเจดีย์สามเป็นรูปพญานาคความอุดม
ครับกับหกเจ็ด
ครับผม
สมบูรณ์
เก้าครับ
นะอ่า
ครับผม
กินบ่บกยกบ่คล่องพนา
หกเจ็ด
อืม
เลยออกแบบโลโก้นี้มารุ่นที่สองแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็ ก็รวมน้อยเลยครับ
รุ่นสองแล้ว
อืม อ่ะ
ครับผม
ชัดเจนครับผมเดี๋ยวบัดนี้ผมก็สิอ่าเอาตัวเลขสรุปให้พ่อพี่น้องเบิ่งท้ายคลิปนี้ก็ได้
แม่นแม่นครับ
เนี่ยสำหรับตัวเลขของน้องเบลนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่สรุปให้เบิ่งจักหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ในส่วนนี้ก็เป็นตัวเลขของน้องเบลเด้อครับพ่อพี่น้องครับ
ได้ได้ครับผม ครับ สาธุครับ
ตัวเลขน้องเบลก็คือน้องเบลมักหา แต่ว่าตัวจับคู่นี่ก็คือ หานี่เขาเอาไว้หลักหน่วยบ่น้องเบล
ครับ
หาไว้หลักหน่วยเนาะ นี่นะครับน้องเบลก็มักหกหากับเก้าหาเด้อ ตัวชอบส่วนตัวก็คือตัวห้านี่แหละ หาตัวเดียวโคโม
แม่นครับ
แต่ว่าตัวจับคู่ให้ก็คือหกกับเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันที่จริงน้องเบลที่มักเก้าหรือมักหกกับบุรุษแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันมันก็เลยเป็นเก้าหากับหกหา อ่า อ่ะชัดเจนครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนน้องเบลครับอาจารย์ต้อมซ้ำนี่แหละครับผม เนาะ
ครับ
อ่าจังไดก็ฝากฮอดฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อผู้ใดอยากได้เสื้อไปนุ่งบูบูนั่งโกโก้นุ่งเอาโชคเอาชัยนุ่งเอาสิริมงคลให้ตัวเจ้าของเออ
นำไป มีจำนวนจำกัด
นุ่งแล้วถือเลขงวดวันที่สิบหกนี่ครับ อ่ะเฝ้า ครับพ่อแม่พี่น้องมีจำนวนจำกัด
ครับ
มีจำนวนจำกัดไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ปลูกเสกโดยอาจารย์นี่
ครับ
เนาะ
เกจิครูบาอาจารย์
ครับ โอ้กล้องก็เป็นมืดๆแจ้งๆอยู่
ค่ะพี่น้องก็ได้ยินจากน้องเบลแล้วเนาะค่ะตัวแนวทางเนาะค่ะน้องเบลก็ได้บอกว่างวดที่แล้วก็เข้าสามตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ น้องเบลก็ให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งมักชอบเนาะค่ะพี่น้อง หวยมันก็มีเข้ามีออกเนาะค่ะบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะคนบอกอยู่ภาคอีสาน คนหมุนอยู่บางกอกเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีถูกมีผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็นตัวแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำน้องเบลเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็จะหาคลิปเด็ดๆเด่นๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเงินทองแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ